ดูมานานค่ะ นี่จ้า แต่ในคลิป เดี๋ยวซิมอันนี้ก่อน ขอโทษ ไปจ้ะ กรอบแซ่บแฮง ไก่กรอบมาก ค่ะ ยอมจ่ายเงินบวกค่าส่ง 600 กว่าบาท เพื่อสิ่งนี้ ซอสมัสตาร์ด ไก่ดีจริงค่ะ ซอสก็ดีจริง โอ้กะจู๋ ยอมเลยค่ะ